บางทีชีวิตเราก็อาจจะตกอยู่ในหลุมพรางของการที่ต้องการให้คนเขายอมรับนะ ยอมรับ ว่าเรานั้นเก่งกว่าเขา ยอมรับว่าเรานั้นดีกว่าเขา ยอมรับว่าเรานั้นประสบความสำเร็จกว่าเขาเพื่อให้คนอื่นนั้นยอมรับ ทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นนั้นยอมรับเช่นนั้นแต่ลืมมองไปว่าใจก็พังกายก็พัง กำลังผุพังกำลังเสื่อมโทรมลงไปเป็นลำดับเพื่อวิ่งว่น ทำให้สายตาทำให้คำพูดเกิดคำชมยอมรับ แม่ดีจังเลยแม่เก่งจังเลยแม่เก่งที่สุด เป็นเช่นนั้นไปเพราะไปตกหลุมพรางของการต้องการให้คนนั้นยอมรับ เหตุใดเล่าจึงจำเป็นจะต้องนำไม้บรรทัดไปให้คนอื่น เพื่อวัดตัวเรา วัดคุณค่าของเราวัดการกระทำของเรา วัดชีวิตของเราทั้งที่เราเนี่ยวัดจิตวัดใจตนเองได้ วัดชีวิตของตนเองได้ด้วยการนำคุณธรรมมาเทียบ นำคุณธรรมนั้นมาวัดตัวเราเองไม่ได้นำไปวัดใคร คุณธรรมความดีงามมาวัดตัวเราเองนำศีลมาตรวจสอบตัวเราเอง นำการทำสมาธิเนี่ยที่ได้ฝึกทุกวันไว้เนี่ย เพื่อที่เรานั้นจะได้มองให้รอบคอบ นำสตินำปัญญาเนี่ยมาไตร่ตรอง ตรึกตรองนึกดูในแต่ละวันของเราเนี่ย เราทำอะไรที่ดีขึ้นบ้างในชีวิต และประกอบไปด้วยคุณธรรมความดีงามของตัวเราเองวัดจิตวัดใจตัวเราเอง มองตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเองเป็นลำดับเป็นสิ่งที่ดีเลิศที่สุดแล้ว ที่เรามอบให้กับชีวิตของเราไม่ได้มอบการวัดค่านี้จากคนอื่นเขามาวัดให้กับเราเขามาบอกเราเขามายกย่องเรา เขามายอมรับหรือเขามาชมใดๆให้กับเรา นะ นั่นมันเป็นสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ว่าตัวเราไม่ใช่วิ่งวุ่นเพื่อให้เกิดการยอมรับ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 จนเป็นทุกข์แล้วก็ไม่รู้ตัวไปตกหลุมพรางของการยอมรับ ของคำพูดของคำว่ากว่าของคำว่าดีกว่าของคำว่า ยอดเยี่ยมกว่า ไปเป็นเช่นนั้นถ้าเราไม่ต้องไปวิ่งวุ่นตามนั้นซะจนเกินไป เราก็สบายใจ เราก็สุขกายสุขใจ เราก็มีสุขภาพจิตที่ดีเราก็มีสุขภาพกายที่ดี อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ควรจะต้องฝึกใจไว้เสมอจากการทำสมาธิ ฝึกไว้ทุกวันคนเราก็พลาดกันได้ไม่ฝึกทุกวันบางทีก็ประมาทซะจนเกินไปจึงต้องฝึกไว้ทุกวันจากการทำสมาธิจากการเดินจงกรมเพื่อให้มีสติไว้ ที่จะคอยสอนเตือนใจ ว่าบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เราตกหลุมพรางของอะไร ได้เอะใจหรือไม่ เมื่อเอะใจได้แก้ไขก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราแล้ว